โอ้
เพื่อนอย่างว่าล้างคิวนี่เนาะ ล้างคิวล้างคิวมึง
ว่าพวกมืออื่นก็ซื้อๆกันมาได้ยินน่ะภาษาป่า
พอปีกันไป
เกลือมาน้ำบ่เกลือไปเผาไปขี้เลยขี้เลย เดี๋ยวไม่ขี้เลยไป
อุ้ยนี่นี่นี่
อุ้ยใช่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 
อุ้ยบัว
บัวพนักปัจจุบัน
น้ำใหม่ใหม่เนี่ยมันน่าจะเบิร์ดได้
เฮ้ยมันจะปลา
โอ้ย
ตื่นเต้น
โดนเหยียบน้ำด้วย
เหยียบมันมาหันนี่
เหยียบมันเหยียบปลาให้บอไหม
เหยียบไป
โดดนี้แล้วยัง
อุ้ยนั่นนี่เดี๋ยวลงอีกแล้ว
โดดก็เจียว
เอาก็เอาอ่อนตัว
อุ้ยนี่แม่สองตัวเลย
เอาไปเก่งเนี่ย
เอาแม่เอาแม่
เอาขึ้นมาแท้
ก็ลากกันไปแม่
ขึ้นมาแท้
ได้ตัวเดียววะนุ่น
ใส่คอนแทคลงไปบ่ละศูนย์เห็นหุงบ่ล่ะ
ไปค่ะ อุ้ยมีแต่ปลาดุกเอาอยู่เดียว
แล้ว
อุ้ยนั่นนั่นนั่น
เจ๊กินระวังเงี้ยงมันปักมือนะ
เงี้ยนเงี้ยนเออเงี้ยน
เงี้ยงเงี้ยงเงี้ยง
มันนักร้องก็เป็นตรงนี้เนาะ
บกหุ่นได้นักร้อง
หมอหลอกเขาว่าอยู่
เฮ้ยมีปลาหน่อย
อู้กูเดียวกินตรงนี้ไปดูว่า
ปลายัง
โอ้โอ้
แม่ปลาหน่อยเต็มเลยนี่
อุ้ยมันเป็นตะกอนหิน
เอาว่าแต่งตัวลงมาจะแต่งตัวลงมาเลยก็ลง เอาในไอตัวเดียวเลย
ลงมาแม่
นั่นนั่นปลาดุกเนี่ยนะ
เอ๊ะ
นี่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 
แม่นั่นแมวเนี่ย
นี่อยู่ก่อน
ปลายังนั่น
ปลาปลา
นั่นนั่นนั่น
เอาจับป่ะ
อุ้ยอุ้ย
จับได้ไหม
โอ้คือว่าบ่เห็นหุง
จับกำเนียน
นี่เหรอจับ
จับหัวจับหางมันจับดี
อู้ได้แล้ว
ไปเลยปลายังนั่น
ปลาดุกปลาดุกมาเอา ปลาดุกมาเอาดิ
เอามันออกไปยังดิ
งูเบิดไง
เนาะ
มันมาตอดบ่
ตอด
เดี๋ยวเราจะโดนเงี้ยนนะไอ้โดนเงี้ยงนะ
นี่มันเงียนเท่าไหร่เนี่ย
เล่นไปเลยไปเลยไปเลย
นั่นทั้งนั้นทั้งนั้นเต็มเลย นุ่น ว่ากูเฮ็ดบ่คืออะไรยังมีผู้บ่คือกับกูอยู่
ยืนอยู่
ใช่ที่
งาน
ปลายังนั่น
ปลาดุก
เอา
ดีใจกัน
เอาไหม ปลาหน่อยพอ
ทางนี้มิดเลยเด้บ่มีใครมากวนทางนี้หรอกเอาแน่
นุ่นเมื่อยบ่นัดเมื่อยบ่ เอาวิ่งให้ผู้เล่กับนุ่น
เอาเอาเฮ้ย
เออนั่นล่ะ
เอานั่น
เอาขึ้นนักแขก
ปลาซิวเออปลาดุก
ลงมาจากไหน
บ่บ่
โอ้ยปลาปลา
สอนปลาไหนสอนอยู่ทั้งโคก
นักไป
หย่อนตรงนี้ปั๊บเอ้าโอ้ย
สกัดดาวรุ่งว่ะ
มันหนีแล้ว
นั่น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 
เอาก็ตาดีแท้โอ้ใส่คอนแทคเลนส์นี่
ว่าแล้ว
มองเห็นเลยเนาะ ของเขาดีจริง
เอา
ไม่ไปแล้วไป
เอาคือว่างวิ่งเลยบัดนี้
ระวังระวังมันตอดนะ
ไม่เห็นเลย
โอ้โห เก่งนู่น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 
ยังไงส่วน
ใส่หลับ
วิ่งสนใจป่าเด้อนี่เด้อ
มึงมันกินตีน
เอา
แสบบ่
แบกอยู่นะ
อุ้ยนั่นนั่นนั่นนู่นนั่น
รอเธอที่
คือว่า
ผมทันที
แต่วันนี้
พี่อยู่บ่ได้เดี๋ยว
มันเบิดละมั้ง
บ่เบิด
ว่าอย่างนี้
นู่นนู่นนั่นฟ้านั่น
เอ้ยยุ่งเหยียบ
เปิดเพื่อตาเดียวก็จะซี่ใส่แล้วนะ
ว่าเลย
อย่าทำให้เอาตีนนะหนีบหนีบแม่เอาตีนหนีบ
จะรู้เขาว่าปลาออก
ตะกดปลากันน่ะ
นี่ก็ควบมือกันก็ได้แล้วนี่
ไอ้ ปลาตาบอด นู่น
เบิร์ด
นั่นนั่นนั่น นั่น
โอ้ตายดีแท้
นี่นะนี่นะ
ตาดีก็คุยไหม
เห็นไหม
โอ้หินล้วน
โอ้ สะดุ้งว่าสา
นั่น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 นี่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 
โอ้ตาย
นั่นไปแล้วนั่นนั่นนั่น
โอ้ยตาดีเจ้าชู
ใส่คอนแทคเลนส์ใส่คอนแทคเลนส์นี่แบบ สายตาดี
นี่นั่นเห็นว่านั่น
ตีนนุ่นไหมอุ้ย ตื่นเบิร์ด
จงไปตื่นหนูกันนั่นแน่
เฮ้ย
ไอ้ ไปแล้วหนึ่งโมง
มาสาย เจอ มาสาว
อยู่หันแล้วมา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  ไปไปไป
โอ้ยอยากเห็นแล้วโอ้ยไม่อยากแล้วนะ
เอา
อุ้ย
อุ้ยได้แล้ว
อุ้ย
ปลา
ไปเที่ยวกัน ไอ้ผู้เล่นจับ
เอานี่ปลาดุกนี่ปลาดุกตัวนึงเอาเมนุ่น
เลย
นั่นอยู่ในหินนั่น
มึงมึงจับให้มันเบิ่งอุ้ย
นี่ก็ตาดี
นี่แหม่ใครจะมาเห็นนี่แหม่
แล้วมันต่อตีนนะ อย่าไป โอ้มัน ก็ไม่เห็นตอนนั้น
เอ้ย
กดหัว
นั่นระวังนั่น
อุ้ยมันได้เลยด้วยวะ
นั่นแหละ
ตัวใหญ่พ่อ
ใหญ่ใหญ่
แน่อยู่มัน
นะ
เว้อแต่เตี้ยเขากลัวจะคล้องเบิร์ดบ้างแน่ นี่หากินเป็น
สู้จับปลาสู้เฮ็ดหยังสูแล้วคุณมือน่ะ
มกคนแท้
บอกเข้าไปเที่ยวว่าไปไงยอมมาคิวเลย
ก็ไหลเองเลย
นี่นี่จะพูดขาว
คนนั้นช่องคนนี้มาเล่น
ตกใจตกใจ โอ้โอ้
เข่าเลยวะ
โอ้ มันก็เหมือน
เจ้าลงไปมาเต็มเลย
เดี๋ยวเห็นอยู่
ปวดตีนว่ะ
บอก
อุ้ยอุ้ยนี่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 
ตาย
เอาไอตีมาสอนจับนี่
นั่น
ไปจับ
นั่นน่ะเห็นบ่นั่นน่ะ
ไปจับหัว ไปจับหัวมันจะมาถึง ไปแล้วครับ
เต็มตา
เลยจะลงเลย
โอ้
จับห่างๆมันเป็นเงี้ยงของโตครับ
เจ๊ย่านปลาดุกบ่เจ๊
เสียวมากเลยนะ
เจ๊ยัน
อุ้ยนั่นนั่นนั่น
พี่พี่เอาพี่เลยไหม ส่วนวืดขึ้นไหมมันตักแค่ฟ้ามันไม่ได้เออ
เอออะไรปักตีน
คนไทยนะ แรกแรกออกแล้ว
ฉันเรียกออก
อ้าวหนักข้างนี้โคตรร้ายนะ
โอ้ยอากาศแล้ว
นี่มันน่ะ
หอมเลย
เว้ยนั่นดินั่นดินั่น
นี่สอง
อุ้ยแห้ง
เอาไหม
อู้สองตัวเลยวะ
ไป
ไอ้ดิ
ตอนนี้
ยังนั่น
ไอ้ดิยับ
มันดูคน
มันมาถิ่งไก่แท้
คน
เธอไม่ใช่ถือไหนพิม
คนตีนนะ
เอ้าผมว่าจริงๆไม่ทุ่น
เอามันลงมาแล้ว
ผมไม่สอนทำไมไอ้สอนทำไมรถถัง
เอาแม่เอาแม่
พูดนี่บ่
อุ้ยอุ้ยพี่มันอยู่ตีนมึงพี่
น้ำจะเล็กไหม
ปลาดุก
เส้นเล็กหน่อยอะ
ปลาดุกมันจะสวบมือเราไหมนะ
ก็คือเนี่ย
ปลาดุกมันจะสวบมือเราไหมนั่น
มันอยู่ตีนนู่นเต็มเลย โอ้ นี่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 
ปลาคอยงั้นเหรอ
นี่แม่เอาตัวนั้นไปนู่นจับไอ้ไปจับตัวนั้น
เอา
ไอ้ทีมนี่
ไอ้ดิไอ้ดิ
ไอ้เอ็ด
นี่สู้นี่คือ
ไม่ใช่กับ
ไม่บอกมากินต่อ
เอามาจับแม่
ว้าวสองตัวเลย
สองตัว ไอ้ดิจับดีกันไอ้ดิ
โอ้เนี่ยพ่อ
ที่สุด
เอา
เอา
มีตัวหนึ่งนั่นตัวหนึ่ง
นอกเลย
ปัด เอาหัวนอกเลยปะ
นอกเลย
พี่นั่นแหละพี่
อุ้ย เอาแม่ไผ่กามุดเอา
พูดอย่าง
มุดหนัก
โอ้
มันนำหาต่อ
มุดน้ำเนี้ยต่อ
มึงตามาบ่เห็นยังไง
เออมันนำหาต่อ
กูไหนว่าหาต่อวะ
เออจะสั่งกันน่ะนุ่น อุ้ยนั่นดินั่น
เฮ้ยนั่นดิมองดูหาดูพี่
นั่นนั่นนั่น
ไม่ได้เสือหันตาตาบอด
ปลาบังนัด
เขาเอิ้นว่าจะป่าสองมือ
ปลาบังนัดตัวเล่นไปมัน
เฮีย
แม่มัน
ไอ้นี่ปลาดุกด้วยนั่น
โย่บ่หันบ่ได้เด้อไอ้นั่น
อุ้ยออกคู่แล้วออกคู่แล้วปะคอออกคู่ลงแล้วนะ
ไปหานุ่นแล้ว
นี่ตัวนึง
ไอ้นี่
นี่วางวางนี่ตัวนึง
เอานุ่น
มานี่มานี่มาละเออเอา
นุ่นก็นุ่นจะมาจับเออเนี่ย นุ่นก็จะมาจับตัวนี้
นี่นี่ใช่อันนี้ก็ได้
มาจับแม่
ไปจับป่าซอยไอ้เอ็ดดีกว่า
นี่แม่ตกว่าจะจับตัวนี้
ไอ้ดิ ไปแล้ว
โอ้เราจะมาดูกูเลยวะ นี่กูบาดแล้วล่ะ
อ่ะเสร็จ
เอาพี่เฝ้า
บอก
เอาปลาคออยู่ข้างคู่กัน
เอาแม่ไม่ได้แล้วแม่
เอาประคองไงฮะ
ไปที่ไหน
อันนี้ทาง
มา มาสิดา อุ้ยนั่นได้เลยได้เลย
โอ้
ตื่นเบิด
ไอ้ดิไอ้ดิไอ้ดิพูด
อุ้ย นั่นนั่น
ปลาอะไรเนี่ยปลาดุก
อุ้ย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 
เอาจะสับตัวไหน
สัตว์ไปใส่โทรศัพท์ซะ ถ้าเขาว่ามือตกเลยค่ะ
อู้พี่
โอ้ย นิ้วบาดหมดเลย
ใส่คนละพี่
อุ้ยไอ้นั่นดิ
ใส่ละบุเล่
ทางนู้นเร็ว
หลังมึงมา
ไปดิไปดิ
เพื่อไอ้สวย เอา
โอ้ยสาม
โอ้
โอ้ยอย่างงั้นเหมือนบอลเหรอแล้วไปหาต่อ
ต้องอนุรักษ์ดิ
ไม่รู้ว่าอีสานหาคำไหนบอกก็ตอบแล้ว
เดี๋ยวเดินสู่หัว ที่ระยอสิแปดลงมันก็วิดเนาะ